สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายสอง ยี่สิบนาทีนะครับ โอ้ อิหยังอ่ะ
ของให้เขาทำโรงทานค่ะ
ยืมเขาก่อนเขาเย็บบอลเหรอ
ได้ยืมได้
แล้วใครจะไปเอาละขนาดนั้นมีน้ำแข็งนะ
มีน้ำแข็งด้วยเออไม่ต้องให้ไปเอาผู้ชาย
บอกให้ผู้ชาย
นั่งรอยังน้อยสองคนอ่ะ
นายกเลย
ให้ผู้ชายไปเอาบอกบอกให้ผู้ชายไปเอา
จะพามากับเขาให้ พี่สอง ปวดหลัง ยืมเสื่อหน่อย สาด สาดว่างไหม มีสาดว่างไหม ว่า
เสื้อน่ะเหรอ
ว่าเปล่าสิ มีมีเสือว่างไหมสักผืน มีสาดว่างไหมผืนหนึ่ง มายืมหน่อย จะไปปูนวดเขาจะนวดให้
เอาน้ำตกมันมันเปื่อน
เดี๋ยวเอามาให้หน่อยนะ ใช่ จะพาไปเอาไก่มาให้นะครับโอ้หมูหมูหรือไก่ ไก่ พ่อนายไปใส่นี่
นี่เขาข้างเลยข้างอยู่หรือเปล่า
สุดยอดเลย ขอหันหน้ามาแล้วก็ หันหน้ามาครับหนึ่งมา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 เอาหนึ่งสองสาม ยกโป้หน่อยครับ โอเคขอบคุณครับ อุ๊ย ไหนหนึ่งครับ
ไว้ทอดไก่
น้ำแข็งเดินตามไปด้วย
สุดยอดเลยครับ
เอาสามสอบ สองวันก็หมดนะครับสามสอบมันไม่พอ สองวันก็หมดแน่นอน
คนตาเป็นกรอบ
กินกัน ร้านค้าอยู่ไกลนะครับ
โอ้โห ต้องห่วงเลย
เจอป่ะครับกระทะครับ หากระทะจะไม่เจอ อ๋อรถรถเขายึดมาแล้ว
มาแล้วเหรอโอ้
เนี่ยน้องนี่มาแล้ว
สุดยอดเลย
น้องยึดนั่งรถก็แบบยึดไป
อุ้ย ผู้สาวไหมป๊าดว่ะ
ฟ้า
ซาร่า
สาระ
ซาร่าสวย เต็ง เต็งทำอะไรอ่ะ
ซาร่าทำผมฟาร่ามาด้วย
เออสวยมาก สิให้เข้านวดให้ไหม
ยังไงสองร้อยเมตรไหม
ไกลเลย
ไกลเลย
พ่อแบบแซ่บครับพ่อไปกินแล้วบ่
เอ้านึกว่าสิซื้อมาให้เนาะนึกว่าสิซื้อมาฝาก
เอ้า บ่ฮู้เนาะหาซื้อมาพ่อบ่กินเนาะ
ฉีดแล้วพ่อ
กินโลดฝ่ากินฝ่าอวด
โอ้
ไม่ได้ ต้องได้ลองเดินทุกคน
นี่จะมาปูนี่ สอง พี่สองจะมาปูนี่ ยูริ อยู่นี่นะ ปูสาดไว้นี่นะ เดี๋ยวจะซื้อไว้อยู่สักห้าผืน มาถือให้หน่อยสิ
นี่ก็เริ่มไม่ได้ละ เริ่ม นี่ครับ รับยากอยู่ครับ
วันนี้เราจะ นวดแผนโบราณ แล้วผ้าห่มมาปู
แผนไทยครับแผนโบราณนะครับ
เดี๋ยวน้องมันจะมานวด
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าครับ
อุ้ย แรงมากเลย
<laughs> ก็อย่านวดดิ
ก็ว่าไป
เราจะนวดหลังนะครับเราไม่นวดหน้าครับ
ที่สองก็ว่าไป
แย่กันเล่นนะครับดีซีเรียสนะครับ <laughs> เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียดเหมือนไอ้เบียร์อีก
ใคร
<laughs> ผมก็เห็นคลิปผมก็เออคนไปคิดเยอะ
เราจะปูไป
เขาไม่นั้นหรอกเวลาตัวเขาก็
เราจะปูไปทางไหน
แค่แนวนั้นแหละ
นี่เนาะ
อ่าแล้วใครจะนวด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเข้ามานวดให้
อ๋อ เอาใส่ออกเพราะว่าเดี๋ยว มันจะ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่บนเสื่อ นี่ครับ ปูเรียบร้อยครับ เตรียมรอรับหมอนวดครับ
โอ้ยมีพัดลมด้วยมีฮอดพัดลมอ่ะ
โอเค
เย็นนะเนี่ยเย็นกัน
ฮะ
เย็นเหมือนติดแอร์อยู่เลยนะเนี่ย เย็นครับเย็น เรียบร้อยครับ นี่ครับ
หกนาที ครับที่นวดนะครับ
ใส่ หยุดเสือปู ที่ปูนอนนะครับปูรอหมอนวด นี่เป็นการนวดแห่งกลางแจ้งนะครับ
กลางแจ้งเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ปกติไม่มีนะครับนี่ครับ
เพราะนวดมืดไม่ได้เพราะมัน
นวดนวดตรงนี้นะครับเนี่ยครับดูครับ บ้านปล่องไฟนะครับโอ้ครับ นี่เป็นบ้านพัก ตากอากาศฤดูหนาวนะครับ มีปล่องไฟด้วย เหมาะกับช่วงคริสต์มาส
ไหนอุ้ย
เนี่ย <laughs>
เหมาะมากเลย
เหมาะกับช่วงคริสต์มาสนะครับ หน้าหนาวนะครับบ้านพักปล่องไฟ เตาผิงด้วย
พี่ต๊อบ <laughs> โอ้โอ้โอ้ปวดปวด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ